แล้วไปดูเกมสองกันนะ เกมที่สองผมมาอยู่ในกรีกโบราณนะอยู่ในแมปกรีกโบราณนะ การรบแบบเผชิญหน้านะครับผม ห้อง tier เก้า tier สิบนะครับ มาครับ ผมไม่ค่อยถนัดด้วยดิด่านนี้มัน มันเล่นยากนะครับ รถเรามุมกดมันมันไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วแบบลายปะทะมันต้องแบบ ลงไปเล่นตรงนั้นแล้วแบบ คือชะโงกหัวขึ้นไปยิงอ่ะ เราเปิดเพจล่างอ่ะ ประมาณนั้นแล้วเชิดหัวเรายิงไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะลงไปนะ เราไม่กลัวนะฮะ ข้างหน้าเห็น เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม นะ เขาเดินเข้ามาตรงนี้เหมือนจะเดินขึ้นมาแฟงตรงนี้นะ แต่ว่าไม่ทันนะครับ ผมผมขึ้นมาก่อนนะ กดเป้าลงมาแหมไม่ได้นะครับ ปุ่มกดมันไม่ได้จริงๆนะ ตรงนี้ก็หันข้างรถแล้วก็ยังกดไม่ลงนะ มุมกดมันแค่ลบเจ็ดนะครับ ก็แทบไม่มีอ่ะ ไม่รู้จะเอามาทำไมนะ ลบเจ็ดอ่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะ โดนมิโนทอร์ซัดไปสองนัด เอ็ม หนึ่งศูนย์ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ก็เจ็บอยู่นะ ตรงนี้ผมน่าจะเก็บ เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ไป มันต้องอย่างนี้นะครับผม ต้องเล่นจับจังหวะเป็นนิดหนึ่งนะครับ เข้ามั่วไม่ได้นะ เข้ามั่วเรียบร้อยเลยนะ รถเราไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับ เพจล่างก็คือยิงได้แน่นอนนะ เจาะเกาะแค่ร้อยแปดสิบก็ยิงเข้านะ ตรงนี้เห็น เอฟ วี หนึ่งแปดสาม นะ เขาโผล่หน้าออกมา เมาเชียน ไป เอาไปคนละนัดละกัน กระสุนจากพระเจ้ารู้จักไหม เอาไปคนละนัดเลย ฉันให้ แต่ไม่ต้องเอาคืนมาก็ได้นะ ไม่ต้องคืนฉันนะ ฉันไม่ต้องการ โอ้โห ซัด ติดแผ่นรองปืนโถ เสียดายคิวมากนะฮะ ซัดจิกแก้มเมาเชียนไป ซ้ายมือเห็นกิลสิบห้านะ ทำไมเขาขึ้นไปสูงขนาดนั้นกิลสิบห้า เป็นเป้าแบบ เป้าง่ายๆเลยนะครับ ไม่รู้เขาเล่นเขาคิดยังไงของเขานะ คือถ้าจะยิงก็ยิงมันน่าจะโดนอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ยิงดีกว่านะ เก็บไว้ทีหลังนะ เอาเมาเชียนก่อนดีกว่า ซัดไปหนึ่งเม็ดจิกแก้มเข้าไป อ่า แล้วก็เรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ทางขวามือเหลือ Object สองหกศูนย์ อยู่คันเดียวนะครับ อี ร้อยเราก็เลือดเหลือลอมล่อนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะ โดนกริลสิบห้าซัดเข้ามาก็น่าจะเหลือสักร้อยกว่าแล้วมั้งนั่นไง ว่าแล้ว หันหลังให้เขาด้วยประเด็นน่ะ ซัดสองหกศูนย์ไปนะสองหกศูนย์ใกล้จะตายแล้วนะครับเหลือเหลือไม่เยอะนะ แต่ อี ร้อยไม่น่าจะโหลดทันนะครับ ผมพยายามจะบังให้เขาอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่ไม่น่าจะได้นะครับ อ่าใช่นะครับ อี ร้อยโดนยิงไปนะ อี ร้อยน่าจะโดนลูกฮีทนะน่าจะเจาะแก้มอ่ะยิงง่ายสุดแหละ แล้วก็เก็บสองหกศูนย์ไปนะ เหลือนัดหนึ่งอ่ะเอาไปแล้วกัน กระสุนกระสุนแบบแจกฟรีแบบไม่อั้นนะ เหลืออีกยี่สิบสี่นัดนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เหลือลูกฮีทอีกตั้งหก หกเม็ดนะครับยังไม่ได้ใช้เลยนะเอามาเฉยๆนะ เพื่อแบบเจาะไอ้ไอ้พวกแข็งๆแบบยิงยากๆใช้ต้องใช้เหลี่ยมใช้ลายอะไรอย่างเงี้ยแบบวัดเชิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ก็ช่วยได้นะ ช่วยได้ระดับหนึ่ง เราไม่ต้องโผล่ตัวรถเยอะ หาเหลี่ยมยิงเอานะครับ ผมคาดว่าเขาน่าจะวิ่งไปเนินทางด้านตรง ลาย แอล ที ตรงนั้นนะ เนินทางด้านขวามือตรงที่ผมเล็งเป้าไว้นะอ่าและเดินมาไฟติดนะอ่าใช่จริงด้วยนะ หนึ่งสองหนึ่ง บี ยังไง เพื่อนบอกให้แคปนะ แต่ไม่เอาอ่ะไม่ชอบแคปนะครับผมไม่ชอบแคปหมูนะ โอ้ยโดนมิโนทอยัด เอช อี เข้าไปนะเรียบร้อยนะฮะหนึ่งสองหนึ่ง บี เกมนะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะลุ้นระทึกหน่อยนะครับเพราะว่าเหลือรถเร็วฝั่งนั้นเหลือรถเร็วคันหนึ่งแล้วก็ฝั่งเรา มีแต่แบบรถช้าๆนะ Heavy Tank อะไรอย่างงี้นะ เหลือแบบ ที ดี แบบช้าๆอย่างเงี้ยแบบมันอันตรายนะครับพยายามถ้าเป็นไปได้นะพยายามเก็บพวก แอล ที พวก เอ็ม ที ไปนะ มันเอ้ยพวก L แอล ที พวก Medium Tank พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบที่มันเร็วๆตัวไหนมันคล่องๆเอามันออกไปก่อนนะ พวกตัวโหลดเร็วๆ ดี พี เอ็ม ดีๆ ปืนรัวๆอะไรอย่างเงี้ยเอาออกเลยนะ damage แรงมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกถ้า damage แรงนะ เพราะว่า มันหนึ่งแหละ damage แรงข้อเสียคือมันโหลดนานนะ เราก็ยังยังมีจังหวะเล่นนะ แต่ถ้าวิ่งจะให้วิ่งตามแบบ วิ่งไล่จับรอบ map อะไรอย่างงี้ก็ไม่เอานะก็น่าเบื่อนะครับ เล่นยากนะ ก็ เกมที่สองผมยิงไป สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ บล็อก กระสุนได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ทำลายข้าศึกได้สามคันทำความเสียหายแก่รถถังข้าศึกห้าคันนะครับผม ได้ต้นปืนมาฉายาต้นปืนมานะครับแล้วก็ได้ตาความเชี่ยวชาญชั้นสองนะกับนักแม่นปืนนะครับ ยิงถูกยานเกราะข้าศึกต่อเนื่องกันสิบครั้งขึ้นไปนะถึงจะได้นะครับผม อ่านะ ตอนนี้ผม มีคูณสามนะครับ ก็ได้ค่าประสบการณ์ชั้นยอดมา สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ ได้เงินมา สามหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมหักค่ายุทธปัจจัยแล้วก็ค่ายุทธภัณฑ์ไปเหลือ หมื่นแปด พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับผม ก็ใครจะดูเพิ่มคูณสองก็ได้นะ แต่ผมไม่เอานะ เสียเวลานะครับผม อ่า เรามาดูที่ประสิทธิภาพกันนะครับผม ยิงไป สิบสาม นัดนะครับผม เข้าเป้า สิบสอง นะครับ เจาะเกราะเข้า สิบเอ็ด นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบัญชีธรรมดาไม่มีบัญชีพรีเมียมนะ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับ วี ซี ห้าสิบห้า นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย